ทำไปต้องชิมไปด้วยนะครับ
อร่อยไหมครับเชฟ
ฝืดคอสุดๆ อร่อยมาก
ลดน้ำมันก่อนครับเชฟ
<laughs> น่าจะลื่นคอสวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำปาท่องโก๋กัน สูตรนี้เป็นสูตรกรอบนอกนุ่มในนะครับแป้งฟูสวยงามเลยล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับแล้วดูว่ามีเทคนิคอะไรบ้างนะเราเริ่มจากการที่เราผสมแป้งอเนกประสงค์กับแป้งเค้กเข้าด้วยกันก่อนใส่ยีสต์ลงไปนะครับ คนให้ยีสต์กระจายตัวก่อน ใส่ผงฟูใส่เบกกิ้งโซดาคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ในส่วนของแอมโมเนียมีเกลือน้ำตาลคนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยไข่ขาวนะครับเวลาคลุกกับแป้งเนี่ยพอใส่ของเหลวเนี่ยอย่านวดให้มันแน่นนะเราพยายามค่อยๆนวดแค่ตะล่อมตะล่อมให้มันเข้ากันดี ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะครับ อย่าเพิ่งใส่หมดนะ แล้วเวลาคนนะครับ อย่านวดให้จนแป้งแน่นนะค่อยๆตะล่อมไปแบบนี้ จะสังเกตว่าพอไม่มีแป้งแห้งนะครับอยู่ที่อ่างผสมแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้เป็นเวลา3ชั่วโมงนะครับแล้วก็มากลับแป้งทุกๆ1ชั่วโมงครับ จากนั้นก็นำฟิล์มนะครับมาคลุมไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะนำออกจากอ่างผสมนะครับ เราก็พรมแป้งนวลนะครับที่โต๊ะเพราะเดี๋ยวจะเอาแป้งปาท่องโก๋นะครับมาวางตรงนี้นะมันจะได้ไม่ติดโต๊ะ แป้งปาท่องโก๋นะครับได้ที่แล้ว จากนั้นนะครับเราก็หาถุงพลาสติกนะครับมาคลุมกันลม แล้วก็เอาผ้านะครับชุบน้ำหมาดๆนะครับมาวางทับอีกทีหนึ่ง น้ำหนักของผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆเนี่ยจะช่วยกดไม่ให้ลมเข้านะ ทำไปต้องชิมไปด้วยนะครับ
อร่อยไหมครับเชฟ
ฝืดคอสุดๆอร่อยมาก
เติมน้ำมันก่อนครับเชฟ
<laughs> น่าจะลื่นคอ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะครับ ปาท่องโก๋ของเราก็เสร็จแล้วนะครับสูตรนี้นะ กรอบนอกนุ่มในนะครับ สูตรนี้ มันจะไม่ใช่เป็นสูตรหวานนำนะมันเป็นสูตรเค็มแต่มีหวานหน่อยๆกินกับสังขยาอร่อยมากเลยเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันดีกว่านะครับว่าสำหรับปาท่องโก๋สูตรนี้ เราใช้แป้ง1กิโล ต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยเวลาเราขายเราจะขายยังไงดีนะครับไปดูต้นทุนกันดีกว่า แต่มันต้องมีสังขยานะเนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปนี้มาดูต้นทุนของปาท่องโก๋สูตรนี้กันหน่อยนะครับก็สูตรนี้นะครับใช้แป้ง1กิโลนะครับทำได้ประมาณสัก100ตัวได้105ตัวนะที่คำนวณมาแล้ว นะสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ผสมระหว่างแป้งอเนกประสงค์กับแป้งเค้กนะครับก็หลังจากที่คำนวณต้นทุนมาแล้วนะครับน้ำหนักแป้งที่ผมชั่งได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,688 กรัมนะครับตัวหนึ่งเนี่ย ชั่งน้ำหนักเนี่ยเวลาที่เราทำเป็นปาท่องโก๋1ตัวผมใช้แป้งน้ำหนักประมาณสัก16 กรัมนิดๆนะครับก็จะได้ประมาณ105ตัว เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันหน่อยดีกว่าวัตถุดิบทุกตัวผมก็ใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ผมมีค่าเผื่ออื่นๆด้วยนะครับค่าเผื่ออื่น 10% ค่าเผื่ออื่นประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปสูตรนี้นะทำได้ทั้งหมด105ตัวนะครับใช้เงินไป96บาท92สตางค์ถ้าคิดต้นทุนต่อตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ92สตางค์เองนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายต่อตัวนะจะอยู่ที่ตัวละ2บาท64สตางค์สมมุติเราขายตัวละ2บาทก็พอนะครับก็จะได้กำไรประมาณสัก1บาทนะต่อตัว นะครับก็ถือว่ากำไรโอเคอยู่นะคือแบบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ นะต้นทุน92สตางค์ขาย2บาทก็ได้ตัวละบาทหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคกำไรดีอยู่นะครับแล้วก็ทำไม่ยากนะครับเมนูจำพวกแป้งที่ไม่มีส่วนผสมอื่นๆปนเลยนะครับคือมีไข่มีน้ำก็โอเคนะครับก็ต้นทุนจะไม่สูงนะครับเมนูเหล่านี้นะครับก็ลองเวลาจะหาเมนูที่จะมาทำขายก็ลองหาเมนูที่หลักๆก็จะใช้แป้งนะครับก็จะต้นทุนค่อนข้างต่ำแล้วยิ่งถ้าเกิดนำไปแปรรูปแล้วตัวขนมมันฟูขึ้นอย่างเช่นปาท่องโก๋เนี่ยทอดแล้วมันฟูขึ้นเนี่ยกำไรมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย แป้งเค้ก100 กรัมนะครับ เสร็จแล้วนะครับค่อยๆใส่น้ำเย็นลงไป แป้งด้วยนะครับ ปิดถนนดีไหมครับ <laughs> จากนั้น